สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราพามา ต้ม กระดูกหมูนะคะ ทุกคนคะซี่โครงหมูอ่อนค่ะทุกคนคะรวมกันนะคะ ทั้งอ่อนทั้งแก่เลยค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ เมนูของเรานะคะก็เรียกว่าต้มไว้ก่อนปรุงค่ะทุกคนคะเพราะว่าเราจะต้มไว้นะคะ ให้กระดูกหมูของเรานะคะ มีเนื้อที่เปื่อยก่อนค่ะทุกคนคะก็เลยต้องใช้เวลากับการต้มก่อนนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นเตาถ่านค่ะทุกคนคะเตาถ่านนะคะ พร้อมกับ กระดูกหมูของเรานะคะนำใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงเติมน้ำลงไปด้วยแล้วนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเดือดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้เวลาต้มไปค่อนข้างนานพอสมควรค่ะทุกคนคะเพื่อให้เนื้อของเรานะคะ หมูของเราเปื่อยนั่นเองค่ะ หลังจากนี้นะคะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มไว้นะคะ ให้เดือดเลยค่ะทุกคนคะ ค่ะต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วค่ะนี่นะคะ ก็ยังคงต้มทิ้งไว้ไปก่อนค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ ส่วนตะกอนด้านบนนะคะ เราก็สามารถนำ ช้อนนะคะนำทัพพีนะคะ ตักออกได้ค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ ต้มไว้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะในระหว่างนี้นะคะเราก็ เตรียมนะคะตะไคร้นะคะข่านะคะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมพริกนะคะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ เพื่อที่จะนำใส่ลงไปนะคะ หลังจากที่เราต้มนะคะ จน ซี่โครงหมูของเราเริ่มเปื่อยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบต่างๆนะคะ ไว้รอเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็หันกลับมาดูที่หมูของเราบ้างอีกรอบนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดฝาเรียกว่าปิดฝาให้สนิทได้เลยนะคะ ไฟเราเริ่มน้อยลงนะคะ ก็เวลาเดือดก็จะไม่ทำให้พุนออกมานะคะ ทุกคนเนาะไม่ล้นหม้อนั่นเองนะคะนี่ค่ะ เราสามารถปิดฝาหม้อสนิทแบบนี้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้มต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำวัตถุดิบต่างๆนะคะ มาลงปรุงกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเครื่องที่เราจะนำมาต้มยำ ซี่โครงหมูนะคะ ทุกคนคะนี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอนะคะ หมูของเราเริ่มเปื่อยนะคะ ก็จะนำ วัตถุดิบต่างๆลงไปต้มด้วยค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็เดือดมา นานพอสมควรแล้วค่ะ เรามีเติมน้ำลงไปด้วยเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็เดือดมาอีกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มมาใส่วัตถุดิบต่างๆอื่นๆลงไปกันค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็เดี๋ยวใส่เกลือลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ตะไคร้ค่ะทุกคน ตะไคร้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เป็นข่าค่ะ ข่าแก่ข่าอ่อนนะคะ แบบที่เรามีนะคะ ใส่ลงไปจ้า นี่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ นี่ค่ะ หอมแดงกระเทียมค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ใส่ลงไปได้เลยจ้า เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยค่ะ เพื่อความนัวนะคะทุกคน นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผงปรุงรสค่ะทุกคน ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปด้วยจ้า นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้า นี่จ้ะ เนี่ยค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปค่ะทุกคน ต้มยำของเราวันนี้นะคะ เพิ่ม ความเปรี้ยวด้วยยอดมะขามอ่อนด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นมะเขือเทศลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปจ้า เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ก็ใส่เป็นรากผักชีลงไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ไปได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็คนได้เลยจ้า เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้มซี่โครงหมูของเราก็เสร็จแล้วค่ะ แม่ Nong Wray ใช้วิธีการเดี๋ยวรอใส่เป็นพริกป่นนะคะ ลงไปทานค่ะทุกคนคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่พริกสดนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะพอเราต้มมานะคะ ได้นานแล้วนะคะ ปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ Nong Wray จะใส่พริกลงไปด้วยค่ะ พริกก็แม่ Nong Wray ใช้วิธีการตำค่ะทุกคนคะตำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนำใส่ลงไปได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะตำเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ก็จะได้ความเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ ให้มีรสชาติของ เรียกว่าการทำต้มยำเนาะทุกคนเนาะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากนะคะ ก็ใส่ ตามที่เราชอบค่ะทุกคนคะ เนี่ยค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตักเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ต้มยำซี่โครงหมูนะคะ ใส่ยอดมะขามอ่อนด้วยค่ะทุกคนคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็ฝากทุกท่านนะคะทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ